สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยว Porsche Museum นะคะ นี่คือโมเดลของรถยนต์ Porsche รุ่นแรกนะคะ ซึ่งนี้เราจะเห็นว่า โอ้โห ห่างไกลจากรุ่นปัจจุบันมากเลยนะคะ รถ Porsche เป็นรถในฝันของใครหลายคนอยากมี Porsche ขับเหมือนกันนะคะ วันนี้เลยแล้วเราเลยมาดู Porsche Museum ที่ Stuggart นะคะ Stuggart เนี่ยเป็นเมืองที่เป็นโรงงานผลิต Porsche ในรุ่นแรก ๆ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันอันนี้เป็นอย่างแรกเลย พอเราขึ้นบันไดมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะคะ นี่คือโมเดลรุ่นแรกเลยนะคะ ซึ่งที่นี่ดีมากนะคะ ถ้าช่วงนี้มันเป็นโปรโมชั่น ถ้าเรามีตั๋ว nine Euro ticket นะคะจะได้ลดราคานะคะ ค่าเข้าแค่คนละ ห้า ยูโรเท่านั้นเองถูกมากสำหรับการมาเยี่ยมชมใน museum แห่งนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีไอ้ตัวนี้เป็นแบบว่าแปลภาษาให้ฟรีนะคะ ก็จะมี exhibition ต่างๆ เราแค่กดตัวเลขนะคะ ที่มีอยู่ตรงนี้ เขาก็จะมีเป็นแบบ audio guide ต่างๆ ถ้าบางอันไม่มี audio guide เราก็เขาก็จะมีภาษาอังกฤษให้เราอ่านได้นะคะ แล้วก็มีพี่คนไทยใจดีอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ก็บอกว่าเชิญชวนมาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกัน เนี่ยคือโมเดลรุ่นแรกอยากจะให้ความสำคัญนิดนึง เพราะว่า Porsche Museum รุ่นเนี้ยเขาบอกว่าเออมันเป็นโมเดลรุ่นที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องใช้แบตเตอรี่ถึง หนึ่งร้อย กิโล เพราะฉะนั้นมันจะหนักมาก แล้วดูเวลาที่จะชาร์จแบตเนี่ยต้องใช้เวลาถึงหนึ่ง week ก็คือ หนึ่ง อาทิตย์ในการชาร์จแบตถึงจะแล่นได้ แล้วลองนึกภาพมันก็คือไม่สะดวกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละมันคือการ development พัฒนาทางเทคโนโลยีต่างๆ ให้เกิด Porsche ที่แบบโอ้โหขับขี่เป็นรถแข่งเฟี้ยวฟ้าวในปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองมาดู Porsche ในโมเดลต่างๆกัน เดี๋ยวจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์แบบเร็วๆนะคะ ว่ามีโมเดลรุ่นไหนบ้างนะคะ ตามกันมาค่ะ นี่อันนี้เราก็จะไล่ไปตามปีพศเรื่อยๆนะคะจะหลังจากที่เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยก็จะเริ่มมาที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ Porsche ก็จะดูเป็น Porsche แบบน่ารักน่ารักแบบเป็นรถแบบเรโทรนะคะอันนี้น่ารักมากคันนี้นะคะ น่ารักมากเลยดูเป็นรถแบบเรโทรมากๆนะคะ แล้วก็มีความเป็นถ้าเป็นรถแบบเหมือนเป็นรถเต่านิดนึงก็จะมี Porsche ในรุ่นของปีนี้เหมือนกันนะคะ สามห้าหกทับสอง คูเป้นะคะ ก็จะมีความเป็นเหมือนรถเต่าน่ารักน่ารักนะคะ เป็นแบบมีความเรโทรถ้าเราเคยดูหนังแบบว่าหนังเก่าๆเนอะเราก็จะเคยเห็นเอ่อรถคล้ายๆแบบนี้เนอะนะคะอันนี้ก็น่ารักนี่สวยเลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนคงเอกลักษณ์เนอะก็คือเนี่ยนะคะตา Porsche ของเขานั่นเองนะคะแล้วก็พวงมาลัยค่ะอันนี้ก็คือรถในรุ่นต่างๆเนอะอันนี้ก็คือในพิพิธภัณฑ์นี้มันก็จะมีรถตั้งตั้งตั้งอยู่แล้วเขาก็จะเรียงเป็น exhibition ตามปีพศไปเรื่อยๆเนอะนะคะว่าแต่ละปีพศเนี่ยมันมีรุ่นอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีรถแข่งด้วยเราจะพาไปดูรถแข่งกันนะคะนะคะระหว่างนั้นเราอาจจะส่องหนุ่มเยอรมันข้างๆไปเรื่อยๆเหมือนกันด้วยนะคะ <laughs> กล้องช่วยแพนไปหนุ่มเยอรมันที่หน้าตาหล่อด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถแข่งนะคะ ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะคะนี่เห็นไหมคะรถแข่งก็ต้องออกแบบให้มันแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบเพรียวนิดนึงเพรียวลมแล้วก็เตี้ยๆไปติดกับดินสำหรับนั่งคนเดียวนะคะก็จะเป็นโมเดลปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ แข่ง Formula Racing นะคะอันนี้ก็คือเห็นไหมคะรูปแบบ engine เขาก็จะเป็นเครื่องเล็กหน่อยนะคะอยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะ โอเคนะฉันก็โอเคนะคะ อ่าแล้วก็รถคันใหญ่ใครว่า Porsche ไม่มีนะคะ รถคันใหญ่ๆก็มีเหมือนกันนะคะ ดู เนี่ยค่ะ เป็นรถคันใหญ่เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเอ่อ alongside Sport Car Co-production เนี่ย เออเขาก็มีการผลิตแทรกเตอร์นะคะ แทรกเตอร์แบบ Porsche นะคะ เกษตรกรต้องรวยขนาดไหนที่จะซื้อแทรกเตอร์แบบ Porsche ได้นะคะ ถึงเขาจะมี sport car เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำรถอย่างอื่นเนาะนะคะ อืมแล้วก็จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเรากำลังจะเริ่มเข้าสู่โซนรถแข่งแล้ว ใครชอบรถแข่งนะคะดูได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรุ่นของโซนรถแข่งไปเรื่อยๆนะคะ อืมซึ่งที่นี่คือดีมาก คือเขาแบบว่าตั้งให้เราเห็นเลย สามารถที่แบบนั่งถ่ายรูปแบบดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ ได้เลย นี่อันนี้ก็เริ่มทันสมัยขึ้นมาแล้วนะคะ เหมือนเวลาเราแข่งที่เขามีการแข่งฟอร์มูล่าวันต่างๆเนี่ย ก็จะมีติดแน่นอนสิ่งที่ต้องมีคือการแข่งรถมันแพงมาก มันต้องมีสปอนเซอร์นะคะ ติดป้ายสปอนเซอร์ต่างๆนะคะ ทำเลยทำเลย นี่คือรถในฝันนะคะ สีชมพู คันนี้เลยนะคะ คือรถในฝันของนิวนะคะ พอสีชมพูสุดน่ารักเหมือนอยู่ในตัวการ์ตูนน่ารักมาก คือดูสีแบบว่าแล้วตกแต่งแบบน่ารักเหมือนแบบอยู่ในตัวการ์ตูนเรื่องคานะคะ อืมแล้วก็จะมีเห็นดีไซน์ของรถแข่งแบบหลากหลายนะคะ นี่คันนี้ก็เท่มากเลย เป็นรุ่นแบบ Porsche แบบ Audi Die Hard นะคะโหดูทรง Die Hard นะคะ หล่อมากเลยทีเดียวรุ่นนี้นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งในรถแข่งที่แข็งแกร่งที่สุด of all time นะคะ บอกเลยเป็น one of the strongest racing cars of all time เลยนะคะรุ่นนี้ Harley Davidson เขาถึงตั้งชื่อว่า Die Hard ไงค่ะนะคะ รุ่นนี้หล่อมากเลยทีเดียวนะคะแข็งแกร่งที่สุดดูปีกดูอะไรแล้วเนี่ยนะคะโอ้โหสุดยอดมากนะคะ เทคโนโลยีเนาะเขาสุดยอดเลยเนาะนะคะ ใครมา Stuggart อยากให้แวะนะห้ายูโรเองนะคะ ถูกมากเหมือนกันมาได้แบบดูนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ นี่เราก็จะเห็นว่า ตรงนี้เขาก็จะมีโมเดลต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะพาเดินชมดูเร็วๆเนาะนะคะ สำหรับคนที่อินเนาะอินพวกรถแข่งนะคะคุณผู้ชายทั้งหลายนี่คงจะชอบอยู่ในนี้ได้ทั้งวันนะคะ แล้วก็เนี่ย audio นะคะเราก็จะทำงานถ้าสมมติว่าเราอยากรู้เกี่ยวกับอันเนี้ยนะคะ อย่างเช่น อยากรู้ไอ้รถคันนี้ เก้าเก้าสาม เป็นยังไงเนาะเนี่ยเราก็จะเห็นเราก็แค่กดลงไปนะคะว่า เก้าเก้าสาม นะคะ มันก็จะมีเป็นแบบ audio ให้ฟังเขาก็จะมีเป็นหูฟังอย่างนี้เขาจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เลือกภาษาได้นะคะ แต่ยังไม่มีภาษาไทยเนาะยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแบบสำหรับแบบใช้ในแอฟริกาสำหรับเอ่อเป็น sport car นะคะ ถึงจะชื่อเป็นแอฟริกา แต่ว่าเป็นจริงๆเป็น sport car นะคะอ่ะเนี่ยเขาก็จะเล่าให้เราฟัง ถ้าเราแบบอ่ะดูเสร็จแล้วเราก็ฟังไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะนี่เราเริ่มมาทันสมัยขึ้นละนะคะสำหรับชาว eighty นะคะรถรถที่ท่านเกิดในยุค eighty หนึ่งเก้าแปดศูนย์เป็นยังไงเอ่ยนะคะนี่เป็นอย่างนี้เองนะคะในปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะคะคนเยอรมันเขาจะแบบสูงใหญ่เนอะนะคะ ผิวขาวผมบลอนด์นะคะ เป็นแบบ typical เยอรมันนะคะตัวสูงทุกคนเลยนะคะ แล้วที่นี่ตอนนี้เขาไม่ใส่แมสกันละนะคะ นี่อันนี้ที่น่าสนใจคือ เฮ้ยทำไมมา Porsche Museum ทำไมเจอรถเบนซ์คืออะไรทำไมเจอรถเบนซ์ E-Class ได้ไงนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ผิดไม่ได้ตั้งผิดที่นะคะ รถเบนซ์ไม่ตั้งผิดที่ก็คือมีช่วงหนึ่ง Porsche เนี่ยเคยผลิตรถเบนซ์ให้กับบริษัท Mercedes-Benz ด้วยนะคะ ก็เลยเอามาตั้งเอาไว้นะคะ จริงๆเบนซ์รุ่นนี้ก็ยังเคยเห็นอยู่ค่อนข้างเยอะในประเทศไทยเนาะนะคะอันนี้ก็คือถ้วยรางวัลต่างๆนะคะ ที่เขาเคยได้มานะคะ จากการที่เขาแข่งรถของเอา Porsche ไปแข่งนั่นเองค่ะ Proudly present มากเลยนะคะ แต่ละถ้วยนะคะ นี่คือถ้วยจริงๆเนาะเขาติดถึงขั้นติดแบบสัญญาณแบบ alarm clock ไว้เลยใครไปขโมยถ้วยคงไม่ได้นะคะ นี่คือความอลังการของแบบว่าความเร็วของรถ Porsche นั่นเองที่ได้ถ้วยมามากมายเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะคือรถตำรวจนะคะ เอ๊ะ Polizei นี่คือเป็นแบบเป็นภาษาเยอรมันแปลว่า police นั่นเอง เขาบอกว่ามีช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อรถตำรวจของเยอรมันเนี่ยเก่ามากใช้รถ Porsche ในการใช้เป็นรถตำรวจนะคะ ก็คือ Porsche บริษัท Porsche เนี่ยเขาก็ donate ให้บริจาคให้กับตำรวจใช้นะคะ แล้วก็แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้โมเดลไม่ได้ใช้รุ่นนี้แหละนะคะ ไม่ใช่เป็นสีนี้แหละเขาก็เลยเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ใช่แค่เยอรมันประเทศเดียวนะ ที่ขับรถ Porsche ตำรวจของออสเตรียอะไรอย่างงี้ก็มีขับ Porsche ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตำรวจซิ่งตามคนร้ายได้ทันแน่นอนถ้าขับ Porsche นะคะ อาจจะลอง consider ตำรวจไทยขับ Porsche นี่คงเท่น่าดูเนอะนะคะนี่เป็นโมเดลรถแข่งต่างๆนะคะ สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะพามารถน่ารักที่สุดที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ เป็นแบบโมเดลขวัญใจเด็กๆทุกคน เราต้องไปแย่งชิงกับเด็กเล็กน้อยนะคะ คืออันนี้ก็จะเป็นรถในหนังเนอะนะคะ เขาก็จะมีตา มีหน้าด้วยมาดูกัน มันจะเป็นหนังในปี สองพันหก ของพิกซ่านั่นเองนะคะ ชื่อชื่อเรื่องอะไรนะคะ Cars ชื่อเรื่อง Cars นั่นเองนะคะ ตัวนี้อ่าลองพาไปดูข้างหน้าหน่อยค่ะ อ่าเราก็จะเห็นมีเด็กน้อยอยากชอบรถคันนี้เยอะนะคะ อืม น่ารักมากเลยนะเขามีมีตาด้วยสีเขียวนะคะ คันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโมเดลในหนังเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ทุกคนชอบมากนะคะเราจะเห็นเด็กน้อย เด็กน้อยก็จะแบบว่า popular ชอบชอบแบบโมเดลแบบนี้นะคะ นี่ก็ทั้งหมดน่าจะเป็นลักษณะของ museum เกือบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองขับ Porsche กันเป็นแบบเกมแข่งรถนะคะ จำลองเสมือนจริงว่าเราสามารถเลือกรุ่น เอารุ่นไหนของ Porsche ก็ขับได้นะคะ เอาสนามรถแข่งอันดับเจ๋งๆในโลกเอาคันไหนก็ได้เดี๋ยวลองมาดูนะคะ ว่าเราจะรอดหรือเราจะเข้าเส้นชัยได้ในระยะเวลาเท่าไหร่ ขับได้เกิน สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ บ๊ายบาย ชนแต่แรกเลย
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
รู้เลยว่าเป็นคนขับรถแย่มาก พี่แอลจะไม่ นั่งรถมาอีกแล้ว
For fun for fun
นี่คือขายหน้ายันประเทศไทยนะคะ มีผู้หญิงขับรถแบบนี้นะคะ
เร่งเลยเร่งเลยเร่ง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 
อ๋อร้อยเจ็ดสิบแล้วร้อยเจ็ดสิบแล้วร้อยแปดสิบ
มันยาว เอาเบรกเบรก
ไปไหนแล้ว
เอาไปเจอทางข้างหน้าละ อันนี้โค้งนะโค้งหักศอกนะเดี๋ยวต่อไปโค้งหักศอกนะ เก่งมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ตรงแล้วตรงแล้วซิ่งแล้ว
ถึง
เออ
เก่งมาก
อีกกี่นาทีคะพี่แอล
หมดเวลา
ชนไปสามรอบแล้วนะคะเราจะลองนั่งรถ Porsche กันของจริงนะคะ ไอ้สีส้มสวยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถที่เขาจะขับฝั่งซ้ายเนอะจะไม่เหมือนเมืองไทยนะคะนี่อ๋อเท่เลย อือหือ